โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนครับสำหรับงานวันนี้อีกหนึ่งคันนะฮะ สำหรับคันนี้นะครับเริ่มเลยแล้วกันไม่รอช้านะสำหรับวันนี้นะครับ ในส่วนของรถที่ทำการเคลือบแก้วนะครับในคันนี้จะค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่าคันนี้นะเป็นส่วนของรถที่เคลือบแก้วแบบ super coat นะครับ รู้ super coat นี่คือยังไงนะฮะก็คือตัวสีรถเนี่ยประมาณ3รอบอย่างตอนนี้ผมเอาออกมาตรวจงานคือตรวจงานในช่วงเช้าแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มาช่วงบ่ายตอนนี้เราเอาคันนี้ออกมาทำไมข้างนอกนะครับไม่ได้ออกมาโชว์อย่างเดียวนะเดี๋ยวผมกำลังจะพาเจ้า Bentley Bentayga คันนี้นะครับไปติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะฮะ ในอีกไม่นานเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วยว่าตรงนั้นอยู่ที่ไหนนะครับ โอเคสักครู่นะฮะอันนี้เราพามาดูข้างหน้าดีกว่านะครับโอเค สำหรับ Bentayga คันนี้นะครับ วันนี้นะฮะ หลังจากที่เราทำการเคลือบแก้วผิวรถเนี่ย3รอบแล้วจะเหลืออีก1รอบเดี๋ยวตอนกลับมาจากการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเนี่ยผมก็จะมาทำอีกรอบนึงนะครับ สิ่งที่เห็นตอนนี้นะครับตอนนี้รอบคันเลยเนี่ยมีความเงางามสวยสวยมากๆนะครับเป็นสีพิเศษสีจะดูออก เหลืองๆนิดๆตุ่นๆนิดๆเป็นขาวมุกอีกแบบหนึ่งนะฮะเวลาเห็นจะเห็นความแตกต่างมากล้อนะครับล้อ22นิ้วนะครับข้างนอกสลับสีเป็น two-tone นะฮะมีด้านหนึ่งโครเมียมอีกด้านหนึ่งเป็นสีดำและด้านในนะด้านในเป็นโครเมียมหมดเลยนะครับโคตรสวยเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะกลับมา ทำความสะอาดกันอีกรอบนึงก่อนที่เราจะเคลือบอีกรอบนึงเข้าไปด้วยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาเจ้า Bentayga คันนี้นะครับไปติดตั้งฟิล์มใสกันรอย ตรงบริเวณจุดเสี่ยงเช่นเสา B เสา C ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงด้านนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็รวมถึงไฟหน้าด้วยนะครับแล้วยังมีอยู่ข้างในอีกนิดหน่อยเดี๋ยวผมพาไปดูตอนนี้เราพามาดูความเงาใส ให้ดูรอบๆคันก่อนครับ เงามากจะบอกว่าเงามากถ้าได้เห็นตอนกลางคืนรถคันนี้จะมีเสน่ห์มากเพราะว่าอย่างตอนเช้าอย่างตอนสว่างๆเนี่ยคันนี้ก็จะดูใหญ่ นะดูขาวดูแบบ เป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆขับไปไหนก็หรูหรามากมายทีเดียวนี่พามาดูข้างในเล็กน้อยนะฮะเราผมขออนุญาตเปิดข้างในให้ดูนะสำหรับรถ Bentayga คันนี้นะครับนี่ครับส่วนที่เราจะพาไปทำฟิล์มใสกันรอยก็จะเป็นในส่วนของ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรง บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงคอนโซลกลางนะครับ ตรงคอนโซลตรงโซนนี้นะฮะ ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตรงโซนนี้นะครับเราจะพยายามทำให้ได้นะครับนี่ครับเราดูพวงมาลัยสวยงามจริงๆนะครับสำหรับรถ Bentayga คันนี้นะฮะ นี่พามาดูความหรูหราสวยงาม ในส่วนของเบาะนะครับ หลายๆคนจะเห็นแล้วว่าผมสามารถเคลือบเบาะให้เรียบร้อยแล้ว ตัวเคลือบเบาะตัวนี้ทำให้เบาะเนี่ยมีความสะอาดดูแลหนังทนทานในระดับที่มากกว่า conditioner ทั่วไปนะครับ หลังจากที่การเคลือบแก้วเบาะไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยในการอบเนี่ยผมเริ่มทำตั้งแต่วันแรกสังเกตผมจะเริ่มทำตั้งแต่วันแรกเพื่อให้น้ำยาเนี่ย ได้เข้าถึงตัวเบาะตัวคอนโซลทั้งหมดได้ง่ายขึ้น แล้วก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ตอนนี้นะครับมีความสวยงามเรียบหรู มาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็อีกสักครู่หนึ่งนะฮะผมกำลังจะนำเจ้ารถ ท่านรถ Bentayga คันนี้นะฮะไปที่ร้าน Lucky Speed เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราไปพาดูข้างหลังนิดนึงนะฮะสวยจริงๆนะครับ ข้างหลังนะมีความใหญ่ของที่นั่งข้างหลังพอสมควรเลยนะครับ หรูหรามาก ตรงนี้ฉลุเป็นลาย สี่เหลี่ยมให้ความรู้สึกหรูมากนะครับ ตัดกับตรงนี้เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะลายไม้นะฮะแต่รู้สึกว่ามีความผ่อนคลาย กับเบาะหนังที่เป็นแบบ two-tone ให้ความสว่างด้วยความทึบด้วยนะครับ เป็นความหรูหรา ของรถรุ่นนี้เลยนะครับ สวยมากจริงนะครับ สำหรับใครนะฮะที่จะ ซื้อจะหารถรุ่นนี้ไว้ในครอบครองนะครับ เดี๋ยวอีกคลิปหน้านะฮะผมจะ คลิปหน้าไม่ได้คลิปต่อไปที่จะถึงนะ คลิปหน้าที่จะถึงก็คือเดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับ ในส่วนของรถนะครับคันนี้นะให้กับทุกๆคนที่อยากจะสนใจแล้วก็คลิปผู้ที่สนใจเข้ามาดูกัน ตรงนี้สงสัยหลายๆคนก็คืออะไรนะครับอันนี้คือแอร์นะครับ ตัวเปิดปิดแอร์นะครับช่องแอร์ เท่มากนะครับ สวยจริงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว control ครับ โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่า ผมขอเวลาสักครู่นะฮะ คันนี้ผมจะต้องพาท่าน Bentayga คันนี้นะครับ ไปติดตั้งฟิล์มใสกันรอยณร้าน Lucky Speed อีกสักครู่เราเจอกันที่ร้าน Lucky Speed นะครับ วันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอเดินทางสักครู่หนึ่ง แล้วเราเจอกันที่ร้าน Lucky Speed ครับ สวัสดีครับ